สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ นี่คือขั้วแบตเตอรี่ชุดเก่านะคะ ที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะ ถ้าขั้วใครเป็นแบบนี้เปลี่ยนใหม่เลยค่ะ เข้าไปดูในคลิปเลยว่าช่างทองเปลี่ยนยังไงนะคะ และทำไมต้องเปลี่ยนเนาะ ถ้าไม่เปลี่ยนท่านอาจจะต้องเสียเงินเยอะซ่อมไดชาร์จโดยใช่เหตุเลยนะคะ เข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้นะว่าเขาเปลี่ยนกันยังไงนะคะ ซึ่งสาม เอฟ ซี สามารถไปหาซื้อและเปลี่ยนเองได้เลย นี่ชุดเก่าที่ลูกค้ายังใช้งานอยู่นะคะ เนี่ยยังใช้อยู่ปัจจุบันเนาะ และนี่คือ ขั้วแบตเตอรี่ชุดใหม่ที่ช่างทองเปลี่ยนเข้าไป เราไปดูกันเลยค่ะว่าช่างทองเปลี่ยนยังไงนะคะ และมีเทคนิคอะไรมาบอกเราบ้าง ตามไปเลยจ้า แล้วเรามาดูขั้วแบตเตอรี่นะคะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆฝากกดติดตาม
แล้วก็จะเปลี่ยนขั้วใหม่ให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะ ทั้งหมด
กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และวิดีโอดีๆ ด้วยกันนะคะ
นี่ลูกค้าไม่ได้บอกนะครับ เราเป็นช่างนะ อันนี้คือสภาพที่ลูกค้าใช้งาน
นี่คือสภาพที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะคะ เนาะเราก็ เล็งเห็นนะคะ เนาะว่าจะต้องเปลี่ยนนะคะ นะคะ ก็จะเอาขั้วใหม่มาใส่เลยนะคะ นี่คือขั้วแบตเตอรี่ชุดเก่า
ก็ ตัดประมาณนี้เลยนะ การตัดสายไฟก็คือให้ตัดแล้วก็หมุน ตัดแล้วก็หมุนอย่างเงี้ย
การตัดสายไฟนะ ให้ตัดแล้วก็หมุนนะคะ
นะ ตัดตรงนี้นะตัดแล้วก็หมุน ตัดเฉยๆไม่เข้านะครับไม่เข้า แต่ถ้าใช้กรรไกรอย่างนี้เนี่ยกรรไกรจะหมดคมเร็วนะครับ ยอม ดูหัวเก่าก่อน แต่เจ้าของใช้ได้นะ แต่ว่ามันจะอันตราย บางทีอาจจะทำให้ สายไฟไดชาร์จไหม้ได้นะครับถ้าขั้วหลวม
ขั้วแบตเตอรี่ก็สำคัญนะคะ ถ้าของใครที่เป็นแบบนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ ค่าเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่ก็ไม่แพงนะคะ เข้าร้านไดได้เลย เพราะว่าอาจจะทำให้ไดมีปัญหาได้นะคะ ถ้าสมมติว่าขั้วแบตเตอรี่มันหลวมนะ
เพราะว่าไฟมันจะชาร์จเข้าตลอดนะ เพราะถ้าเวลามันชาร์จเข้าแรงๆแล้วมัน spark อ่ะ แล้วมัน มันชาร์จเข้าไม่ได้ พอสักพักหนึ่งมันเข้าได้มันก็จะ spark เหมือนมันจะเหมือนเราเวลาเราเชื่อมเหล็กนะครับมันจะ spark เชื่อมตืดๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วจะทำให้ไดพังเร็วนะ แล้วก็นี่นะ ของลูกค้าใช้ได้ไม่เป็นไรนะแต่มาถึงช่างเราต้องทำจุดเล็กจุดน้อยให้ดีนะครับ เพราะถ้าออกจากร้านแล้วมัน ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมนะครับ คือเราได้สัมผัสนะครับ เราจะว่าช่างได้ เดี๋ยวขันน็อตแป๊บนึง แล้วก็ดู
ช่างทองขันน็อตเสร็จแล้วนะคะ
เนี่ยเราก็จะ
ใส่เจลบีให้ขั้วฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ใส่ขั้วข้างใน ขันยาก
เดี๋ยวช่างทองขันน็อตแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วก็สวยเลยนะคะ ถ้าเทียบจากของเดิมเนาะ คลิปนี้ก็ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เมียช่างฝากแชร์ด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี เก่าของเมียช่างก็ฝากแชร์ไปด้วยนะ เพราะว่าการแชร์จะทำให้คลิปนี้ให้คนที่เรารู้จักนะคะ ให้ญาติพี่น้องเราได้รับชมด้วยนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ท่านสามารถไปซื้อขั้วแบตเตอรี่แล้วมาเปลี่ยนเองได้เลยนะคะ ถ้าขั้วของท่านที่มีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เนาะเป็นการรักษาไดชาร์จของท่านด้วยนะคะ ให้อยู่คู่กับรถไปได้นานๆ ไม่ต้องเสียเงินซ่อมนะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เมียช่างลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีความรู้ดีๆอะไรมาบอกอีกก็ติดตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ